สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับ กับชุด mini set อันใหม่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับการ์ดตำนานใบที่ 2 นะครับ ที่ผมจะเอามาใช้ให้ดูนะครับ นั่นก็คือ Dark Inquisitor Sanes ชื่อยาวนะครับ ตัวนี้ร่าย 5 ได้ 3-5 นะครับ เมื่อคำรามสู้ศึกลดค่าร่ายของการ์ดครอบงำทั้งหมดในมือและ deck ของเราลงนะครับ วันนี้ก็เลยจะเป็นพลีสครอบงำนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วแมตช์แรกของเรา เจอกับชาแมนนะครับ
พบกับทรอล
ชาแมนจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยทำลายอาวุธ
มอบพลังให้ข้า
มีฮิลด้วย มีตัวนี่ Dark Inquisitor Sanes <laughs> เอามือแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร 3 4 5 นะ เรียงกันไปเลย จบ turn ไปก่อน มาแล้วนะครับ turn 2ต้องมาแล้วล่ะ
ช่วยพูดอีกรอบนะ
เด็กตีเหรอเนี่ย ให้เขาตีเข้ามา นี่ไงโอ้โหปึ้ง โอ้โห ดีได้แค่ตัวหนึ่งนะโชคดีจังเลยเยียบ
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ยังไงดีอะฮิวก่อนดีกว่าไหม ฮิว turn หน้าลงนี่นะ ไป ตามสูตร ยอมเจ็บนิดหน่อย ยิงมาอีก มา อุ้ย 3-1 เจ็บจังเลย
เสียงร้องของเจ้าจะดังก้องชั่วนิรันดร์
ทำ โอเค เจ็บละทีนี้เราอะ แป๊บแป๊บเราโดนมาละ9 damage นะครับ แล้วยังโดน 6 11 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เจ็บจริงๆ เอาละได้เวลาฆ่ามันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะช่วยให้หายทรมานเดี๋ยวจะช่วยให้หายทรมาน
Very good จะตายก่อนไหมเนี่ย ไม่ครับเรายังฮิวได้นะ
อย่ากลัวพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า
หาใบยิงนะครับ อ้าวเสกเราเป็นแมงงอกหงอย โอ้โหได้3ตัวเลย อ้าวเจอตัวเทพเข้าไปหงอยเลยนี้ ฮิวก่อนดิ อู้นี่ดีกว่าเฮ้ยฮิวอีกดีกว่า จัว ยังไม่ครอบงำ ลงนี่เลย เดี๋ยวนี่ดีกว่า เดี๋ยวเขาใช้ก็ได้ตัวนี้ ทำลายอาวุธเหรอ ฮิวก่อนนะ อัดหน้าอัดหน้า นี่ไงนะเก็บไว้เนี่ยมีประโยชน์สุดๆ เขาต้องตีตัวนี้นะครับไม่งั้นเขาจะเสียเปรียบไปเรื่อยๆในการแลกตัวมินเนี่ยนนะครับต้องฆ่าตัวนี้แหละ ไม่ฆ่าเลยเหรอ เอาอาวุธอยู่บนมือแล้วนะครับ2ใบ โหเราได้จั่ว6ใบเลยเหรอเนี่ย ก็ต้องจั่วนะ
นั่นต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ
หัวเราะหน่อยเซ่
ฮิวตัวเอง ตัวละครอื่นเนี่ยตีไปเลยตี ตี จบเทิร์น เนี่ยเจอยั่วยุเข้าไปหนาวครับ ช้างเราครอบงำหรือยังยังดีกว่า เขามีอาวุธอีกใบบนมือนะครับ
เอายังไงดี
เขาจะโดนเราอีก turn หน้า17นะครับโอ้เกือบตาย นี่ไงเห็นไหมมีอาวุธอีกใบนะครับผมบอกแล้ว แต่ถ้าเขาตีนี่เขามีสิทธิ์ตายนะ ถ้าตีนะครับตายนะ บอกเลย
เหลือเวลาไม่มากแล้ว
เดี๋ยวเราจะเพิ่มเกาะนะครับ ได้ฮิวด้วยนะครับ ฮิวก่อน ฮิวไม่เพิ่มแล้วเกาะ จัว ได้มังกรขึ้นมือ นี่ไอ้ช้างเรา ลง
จะเรียกไปไหน หลักอีดูของข้า
นะถ้าผมใช้ไอ้โฮลี่โนวามันก็ยังไม่ตายนะครับเหลือ1ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวเขาตีเราตายแล้วนะครับเพราะว่าเราพลังเรา23แล้ว ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดเราแล้วนะครับ7มานา ยังไงสิ ยิงนะ ยิง2ที ยิงนี่เราก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับตีเราได้แค่16เท่านั้นนะ
เหลือเวลาไม่มากแล้ว
ไม่ตาย ตัวแตกแล้ว
เจ้าสำนักล้างสหาย
บูมเนี่ยคนประเภทนี้นะครับเล่นเด็กตีอย่างนี้นะมันไม่ยอมให้เราชนะนะแบบหมายถึงว่าตีเราตายนะไม่ยอมนะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรกันแน่โอเคผ่านไป1ตานะครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะจ๊ะ มาแล้ว turn ไม่ turn ตาที่2นะครับวันนี้ก็เจอกับ Warrior ว่ะ
ผมเชื่อใน โชคชะตา
Control Warrior นั่นแหละ
เอลลูนมอบพลังให้ข้า
อืม เก็บไว้แต่ตัวนี้นะครับ Dark Inquisitor Sades <laughs> ชื่อโคตรยาว น่ะได้ตัวฮิวมา2ใบ
มกรา
ผ่านนะครับผ่าน ขอเติมน้ำนิดนึงนะครับน้ำองุ่น คอยไหมไม่นะครับ คอยลงมาดามลาซูไม่ต้องนะครับนี่เขา control เนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเพราะหลังๆเรา deck เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ดูมือหน่อยซิมีอะไรดีเนี่ยฮะไม่ลงเลย
ข้าทำนายให้ จุดจบของเจ้าอยู่ไม่ไกล
อ๋อ turn 4จะลงอันนี้ใช่ไหมเรียกยามนะครับ ที่มีโยยุ2ตัว เราเอาโล่เหรอ เราได้จั่วการ์ดนะครับ เอาเรียกยามก็ได้เรียนแบบเดี๋ยว turn 4เข้ามาแน่นะครับเนี่ยแนวป้องกันนะครับ2 4 2ตัว เอาไม่ใช้ว่ะ โล่อยู่โอเค งั้นเราก็จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ก็ลงนี่เลย
เสียงร้องของเจ้าจะดังก้องชั่วนิรันดร์
Inquisitor มาละเอาไม่ใช้ว่ะ ควบคุมไปเรื่อยๆ มันก็เจอนี่ครับ การ์ดของนายเอง
ตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม
จั่วด้วยมา จบ turn ผมยังไม่ลงนะครับตัวนี้เพราะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำลายตัวของมันนี่แหละ2-4เนี่ย มันมาแน่นะครับนี่ไง
ตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม
เห็นไหม แล้วก็โล่ เนี่ยบึ้มบึ้มไปเลย2ตัวให้มันรู้
เดี๋ยวจะช่วยให้หายทรมานเดี๋ยวจะช่วยให้หายทรมาน
เอาไปเลย เลย
ห้ามใครเข้าห้ามใครเข้า
หัวเราะหน่อยเซ่
ลงไป พายุคมดาบไปแล้ว1ใบเหลือ วิวาทนะครับ นี่ไงมาแล้ว control นะครับนี่ control แน่นอน
ห้ามใครเข้า
ซัดหน้าเอ้ยนี่มันครอบงำยังวะยังนี่นะ ทำลายอาวุธเหรอไม่มีอยู่แล้วนะ
นั่นต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ
โอ้โห50 ตายสบายตัวกระจอก ตัวกระจอกกระจอกนะครับไม่ต้องไปแคร์ตัวนี้ตีไป ตีไป เข้าหน้าบึ้ม อุ้ยขอดูมืออีกทีดิ
ข้าทำนายให้ จุดจบของเจ้าอยู่ไม่ไกล
มีมังกรนะมีมังกรแล้วก็ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวนี้ไล่10ไม่เราเดี๋ยวเราค่อยชั้นได้นี่ดีกว่า ฮะแล้วก็เรียกนี่ออกมาเลย ฮิว โล่ว่ะเฮ้ยมันทำอะไรวะ อ๋อยิงแมงเราทิ้งนะครับ ยิงเราทิ้งอีกโอ้ว้าว ไอ้นี่ไงโล่มันโหลูกนี้เก็บไว้ใช้ดีกว่า
โรงเรียนนี้ข้า เฮ้อเจ้าร้องแล้วหรอ
นี่เอาตีไป โล่ดับไป
ข้าไม่มีเจ้านาย
มาเลยครับมังกรทีเด็ดมันยิงใส่ใคร โอเคยิงใส่ตัวนั้นไม่เป็นไร เราดูมือมันก่อนนะครับ
ข้าทำนายให้
ดูมือนิดนึง
จุดจบของเจ้าอยู่ไม่ไกล
ฮ่าเอามาอีกตัวดี โอเคมันไม่ตายว่ะ มีอะไรได้บ้างเนี่ย5
เจ้าขี้แย เจ้าขี้แย
หัวเราะหน่อยเซ่ หัวเราะหน่อยเซ่
เฮ้อเจ้าร้องแล้วหรอ
ตายกัดนี่มาตัวหนึ่งกัดนี่ กัดนี่ โอเค เหลือวิวาทกับพายุคมดาบอีกหนึ่งใบนะครับของเขาที่จะเคลียร์เราได้ วิวาทมาแล้วนะครับ เหลือตัวอะไรไว้แหม3-3โชคดีจังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจอนี่
โรงเรียนนี้ข้า
นี่
เจ้าขี้แย
ตีครับ เอาของเขามาใช้แท้ๆนะครับตี
เจ้าร้องแล้วเหรอ
นี่แน่ตีแน่เก่งนักเหรอ turn 10เรามียาซาร่านะ เคลียร์ยากนะครับบอกเลยพี่วาดไปแล้ว2ใบนะครับ ไม่รอดแล้วล่ะ
ข้าว่า
ยังไงสิ นิ่งนะครับนิ่ง
เอาล่ะ
ว้าวยังไงดีนะเนี่ย เราลงนี่แล้วกันนะครับลงไป
เสียงร้องของเจ้าจะดังก้องชั่วนิรันดร์
ตีมันหน่อยดิ3บึ้มนะ
เจ้าขี้แยเจ้าขี้แย เจ้าขี้แย
ลงอีกนะครับ 6 ตุ้ม
เจ้าร้องแล้วเหรอ
ตุ้มเหลือ9ตายหมดนะครับโล่เลอร์ลงมาป้องกันโดนเราเคลียร์หมด เสกแมงมา2ตัวอย่าโล่นะโอเคไม่กลัวนะครับตัวนี้นะตาย
เจ้าคู่ควรให้นับถือข้า
เรียบร้อยนะครับ ถึงจะมีพวกนี้เราก็ไม่กลัวเรามีนี่นะครับทำลายแล้วก็ใบ้ด้วย โอเคนะครับจบไปแล้ว2ตานะครับสำหรับเด็กพรีสครอบงำนะโดยการใช้ Inquisitor Snare อะไรในชื่อยาวๆเนี่ยแหละครับผมวันนี้ก็คงลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ